โอเค สวัสดีครับผม วันนี้พบผม TONKLA GAMER นะครับผม วันนี้ผมจะมีสาระนิดนึงนะครับผม เนื่องจากผมเห็นน้องๆในกลุ่ม Point Blank ต่างๆนะ ที่จะแบบชอบทำภาพตัวละครกันแบบเป็นภาพแนะนำอะไรอย่างนี้แบบบางคนทำไม่เป็นหรือบางคนต้องมาจ้างคนอื่นทำแบบทำให้เสียแบบเงินในส่วนนี้ไปนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีแบบงานมาแจกนะผมมีภาพภาพมาแจกอาจจะเป็นภาพยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะผมจะเป็นภาพประมาณนี้นะผมเป็นภาพประมาณนี้ อ่า จะเป็นภาพประมาณนี้ มีสองสีให้เลือกครับผม จะเป็นสีน้ำเงินนะผม คือฝั่งของน้ำเงิน อ่ะ แล้วก็จะมีสีแดงครับผม เป็นฝั่งของสีแดง อ่ะ ซึ่งก็น้องๆถามว่า ทำไมผมถึงทำมาแจกเหรอ เพราะว่าอันนี้ผมเป็นผมสร้างไว้นานแล้วครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้งาน แล้วก็ผมได้เลิกรับจ้างในการแบบทำภาพต่างๆมาแล้ว วันนี้ผมเลยคิดว่าเอามาแจกน้องๆที่ต้องการภาพแบบนี้ดีกว่า ซึ่งมันอาจจะไม่สวยบ้างเท่าไหร่นะผม เนื่องจากผมสร้างไว้ตอนนั้นก็นานแล้วแหละ ฝีมือยังไก่กาผม ไปเทียบพวกที่รับจ้างไม่ได้หรอกผมผมอะ อ่ะ วันนี้ผมก็จะเอามาแจกครับผม ซึ่งจะมีสองภาพ ซึ่งน้องๆสามารถไปดาวน์โหลดไฟล์ต้นฉบับได้จากที่ อยู่ในกลุ่มนะผม เป็นกลุ่ม Point Blank PBTH นะผม ซึ่งเป็นกลุ่มของผมนะ ผมสร้างเอาไว้ก็คือแบบมันสะดวกในการอัพข้อมูลนะครับผม ซึ่งเนี่ยน้องๆก็เข้ามาปุ๊บก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะผม ปื๊ด เราก็สามารถคลิกดาวน์โหลดได้เลย โอเค แล้วมันก็จะโหลดมาให้เราเรียบร้อยนะผม ทีนี้แล้วก็แตกไฟล์ออกมานะผม ส่วนรหัสในการแตกไฟล์เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้เมื่อผมปล่อยคลิปนี้ออกไป เมื่อไหร่ที่ผมปล่อยคลิปนี้ออกไปปุ๊บ แสดงว่ามาดาวน์โหลดได้เลย ผมพาร์ทแตกไฟล์เนี่ย ผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งน้องๆสามารถกดขอเข้าร่วมกลุ่มเข้ามาได้ผม แล้วก็มาดูที่โพสต์ปักหมุดเอาไว้นะผม ซึ่งน้องๆสามารถกดดาวน์โหลดได้ทันทีนะครับ ซึ่งพี่จะพี่มีหลายรูปนะ เดี๋ยวพี่อัปเดตให้เรื่อยๆ ทั้งปิดการขาย หรือว่าแบบรับจ้างทำอะไรบ้างเนี่ย พี่มีหมดเลย แต่พี่ไม่ได้ใช้งานแล้วไง แล้วเดี๋ยวเอาพี่เอามาแจกนะผม อ่ะ โอเค เก็บภาพด้วยกัน เมื่อน้องๆดาวน์โหลดออกมาแล้วครับผม ให้ทำการแตกไฟล์นี้ออกมาเลย แตกไฟล์แบบนี้เลย เกมใจใส่พาร์ทนะผม แบบนี้ผมใส่พาร์ทแบบ โอเค แตกไฟล์ออกมาละ ก็สิ่งที่น้องๆต้องเตรียมนะผม พี่พูดเลยที่น้องๆต้องเตรียมคือ ภาพในแคนของเรา อ่า ภาพในแคนของเรา แล้วก็เป็นภาพแคนของเรานะผม เป็นโลโก้อ่ะ เออ โลโก้แคน แล้วก็ภาพตัวละครของเรา โอเค สามอย่างนะ น้องๆเตรียมครบแล้วก็ให้ทำการเปิด Photoshop ขึ้นมานะผม เราจะทำผ่าน Photoshop โอเค เปิดขึ้นมา โอเค ตอนนี้พี่เข้าใน Photoshop ละ แล้วก็ไปเปิดไฟล์นะผม ไฟล์ ไฟล์ Desktop ดาวน์โหลดมาภาพแนะนำตัวละคร อ่ะ สมมุติผมจะทำเป็นสีแดงก่อนแล้วกัน โอเค เมื่อเราเข้ามาปุ๊บ มันจะมีหน้าไฟล์อย่างนี้ให้เรานะผม ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างที่ปรับให้หมดแล้ว ชื่อมีด เห็นไหมชื่อมีด เราก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะผม คือคลิกเปลี่ยนได้เลย ถ้าเกิดคนอื่นจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นก็สามารถดำเนินการเปลี่ยนได้ ส่วนนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นปืน อาร์ค อีสปอร์ต นะผม ซึ่งรูปผมก็ได้โหลดมาเรียบร้อยแล้ว อะไรทุกอย่างผมจะใส่ไปไปให้หมดเลย ผมจะใส่ไปให้เนี่ยที่มีอย่างเงี้ย ทุกอย่างแก้ไขได้หมดเลยครับผม โอเค ทุกอย่างแก้ไขได้หมด ชื่อตัวละคร น้องๆบอกว่าผมชื่ออื่น อ่ะ สมมติผมจะเปลี่ยนเป็น TONKLA ก็ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อไปเลย TONKLA โอเค สมมติ อ่ะ สมมติเปลี่ยน TONKLA นะครับผม อ่า ชื่อแคน ถ้าน้องจะเปลี่ยนก็คลิกเปลี่ยนได้เลยนะผม เปลี่ยนชื่อแคน เปลี่ยนเป็น สมมติผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรเดียไทยแลนด์ โอเค อย่างเช่นเปลี่ยนเป็น thailand dot pb โอเค แล้วก็เปลี่ยนไป ทีนี้เราจะเปลี่ยนอะไรอีก เราต้องการใส่ข้อมูลใช่ป่ะ ใส่ใส่ข้อมูล ใส่ข้อมูล ใส่ข้อมูล ก็เอาไฟล์ของเราออกมา ที่เราโหลดมาหน้าเดสก์ท็อปเมื่อกี้ เราโหลดมาหน้าเดสก์ท็อป นี่เลย สามอัน ปึ๊บ แล้วก็ภาพแคน โอเค สามตัว Open เข้ามา โอเค เรามาเริ่มที่ตัวละครก่อนดีกว่า เมื่อเราต้องการสถิติลบของเราใช่ไหมครับ ให้เรากดซูมเข้าไป ดูแป๊บเบียดอะไรบ้าง โอเค จะมีดังนี้ ให้เรากดตรงนี้นะผม นี่เลยนะ เลือกอันแรกเลย แล้วก็กดลากแบบนี้นะ คุมแบบนี้นะ นี่ กดคลิก คลิกขวาค้างไว้นะผม โอเค ขวาค้างไว้ เมื่อได้ที่เราต้องการแล้วก็ปล่อย ปึ๊บ แล้วกดที่เมาส์อันนี้นะครับ ก็กดลากมา โอเค ตอนนี้เราก็ได้ภาพอันนี้มาอยู่นี้แล้ว แล้วเราจะทำยังไงให้มันพอดีใช่ไหม ให้เรากด Ctrl บวกตัว T นะผม บวกตัว T แล้วก็กดคลิกขวา คลิกขวาแล้วก็เลือกอันนี้นะผม เลือกตามผมเลย นี่เลย ปึ๊บ ทีนี้เราก็จัดตำแหน่งให้มันเข้าตามล็อกนะผม ซึ่งก็ลากออกไปให้มันอยู่ในล็อกของมัน ฟืดฟืดฟืดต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 ืด โอเค ผมก็ลากมาประมาณนี้ อันนี้ก็ลากลงมา ส่วนอันนี้ก็ลากขึ้นไป อ่า อันนี้ก็ลากลงมา ซึ่งเดี๋ยวเราจะตกแต่งกันอีกทีได้นะผม อันนี้ผมขอซูมเข้าไปนิดนึง เพื่อจะมองง่ายๆหน่อย อ่ะ อันนี้ก็เอาขึ้นอีกนิดนึง โอเค น่าจะได้แล้วแหละ โอเค เมื่อได้แล้วก็กดโอเคมาผม apply นะ ฟึบ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็ใส่ภาพลงไปแล้ว ก็คือภาพสถิติตัวละครของเรา อ่ะ ต่อไปเราจะเป็นการใส่ภาพของ อ่า ชื่อตัวละครของเรานะผม โอเค สักครู่นะครับ อีกอัน สักครู่ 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 ตึ๊ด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  ครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่เป็นภาพของตัวละครของเรานะ ชื่อตัวละครของเรากับยศของเรา อ่ะ ให้เราลากคุมแบบนี้มาเลย ลากคุมไว้ ก็กดลากมาเหมือนเดิมครับผม กลับมารูปแรกของเรา โอเค เราจะได้มาประมาณนี้ จากนี้ให้เรากด Ctrl ตัว T แล้วก็นี่หมุนมันนิดนึงเพื่อให้สวยงาม โอเค ทีนี้เราซูมเข้าไปจัดวางให้มันเรียบร้อยนิดนึง โอเค ผมซูมมาแล้วจะเอาประมาณนี้ ได้ไหมได้ไหมมองเห็นไหมมองเห็นไหมมองไม่เห็นก็ขยายมันอีกนิดนึงให้มันใหญ่ขึ้นอีก โอเค สมมติเราจะประมาณนี้ใช่ไหมครับ ส่วนนี้ที่ไม่จำเป็นแล้วก็ลบมันออกไป ลบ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  ลบออกไปนะจ๊ะ ไม่ต้องการไม่ต้องการ เอ้ย ลบผิด ลบผิด ส่วนนี้คือส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ ลบออกไป ส่วนนี้เราบอกว่าไม่ต้องการแล้ว ลบออก ลบออกไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้ลบสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปละ อันนี้ขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค ตอนนี้เราก็ได้ชื่อตัวละครของเรามาละ แล้วก็เราต้องการใส่ชื่อแคนลงไปข้างล่างด้วย โอเค งั้นเราก็มากดลากชื่อแคนของเราอีก ปื๊ดเหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็ลากมา ง่ายๆนะวิธีผมง่ายๆนะ ไม่ต้องไปสร้างกันเองนะ ผมสร้างไว้ทุกอย่างแล้ว เอาไปใช้กันได้นะผม ผมไม่งกนะ อ่ะ โอเค โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาแล้ว ส่วนข้างบนมันยังเกินอยู่ใช่ไหม ผมต้องการลบข้างบนออก เพื่อมันไม่บังยศของเรา โอเค ก็ลากคุมมา เท่าที่เราจะเอา นอกนั้นก็กด delete ไป delete ครับผม เพื่อไม่ให้บังยศ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ชื่อตัวละครแล้วก็ชื่อแคนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งต่อไปเราทำฝั่งนี้ก็คือโลโก้แคนของเรา อันเล็กนิดนึง อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็ปิดไปได้เลย ต่อไปเราจะใช้ Insurgent อันนี้ครับผม ซึ่งเราต้องเอารูปแคนมาก่อนเลยอันดับแรก รูปแคนมาก่อน อ่ะ กดลากเหมือนเดิม ผมคุมเหมือนเดิม ก็ลากมา อ่ะ แล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วแต่เราเราชอบเลยนะ ทำยังไงนะ อ่ะ นี่ผมใส่ไว้ตรงนี้ละของผม โอเค ส่วนนี้ผมจะลบส่วนที่มันเลอะเทอะไม่สวยงามออกไป โอเค นี่ก็ดูสวยละ ทีนี้ก็มาเอา Insurgent ครับผม มาเอาชื่อแคนเราแล้วก็ level แคนไป เอาแค่นี้พอ เยอะไหมวะเนี่ย <laughs> อ่ะ แล้วก็อันนี้ไป ฟึ่ม เรียงขอลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปก่อน โอเค ผมได้มาแล้ว อันนี้ กด Ctrl T เหมือนเดิมครับผม เพื่อที่จะหมุนมัน มันเอียงนิดนึง อ่ะ ยังอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทีนี้เราเราก็ลบส่วนที่ไม่จำเป็นออกเหมือนเดิมครับผม ส่วนไหนไม่จำเป็นเราก็ตัดออกไปเลย ไม่ต้องเก็บไว้นะผม เพราะเก็บไว้แล้วก็เกะกะเปล่าๆผมตัดออก โอเค โอเค แค่นี้แล้วก็จะได้ชื่อแคน ชื่อตัวละคร แล้วก็โลโก้แคนของเรามานิดนึงแล้วผม อ่ะ ต่อไปเราต้องการใส่โลโก้แคนใช่เปล่า เราใส่โลโก้แคนลากมาครับผม ลากอันนี้มันเลย นี่เลย ลากมาทั้งอัน อย่าเพิ่งตกใจนะ เอามาครั้งแรกอย่าเพิ่งตกใจนะจ๊ะ อย่าเพิ่งตกใจ นะว่าพี่มันใหญ่ไป กด Ctrl T ครับผม เพื่อย่อมันเล็กลงตามขนาดที่เราต้องการ อ่า สมมติผมต้องการประมาณนี้ อ่ะ ผมใส่เข้ากึ่งกลางก่อน ทีนี้แล้วก็มาดูนะผม อ่ะ ให้เราเนี่ยลากอันนี้ลงมาก่อน ลากลงมา ลากลงมา แล้วผมจะบอกไว้แล้วว่าใส่รูปแคนตรงนี้ให้เราลากมาถึงคำว่าใส่รูปแคนตรงนี้ แล้วมันจะอยู่หลังตัวละครพอดีเป๊ะ ทีนี้ผมภาพโลโก้แคนเนี่ยเราต้องให้มันจางๆใช่ป่ะ เราก็ปรับตรงนี้ผมใส่ไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบ ก็ได้แล้วแต่แต่ละคนเลย แต่ผมจะใส่แค่ประมาณ สี่สิบ สามสิบ อ่ะ ผมใส่เป็น สามสิบ ผมต้องการปรับสีโลโก้แคนนิดนึง อ่ะ กดตรงนี้ผม แล้วก็ใส่เป็น black black เข้าไป เลือกลงมาตามที่เราต้องการ อ่ะ ผมต้องการอันนี้นะ อันนี้แล้วก็ลดเลเวลของมันลงมานิดนึง ผมต้องการประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้แหละกำลังดี สวยอยู่ โอเค โอเค ผมต้องการขึ้นอีกนิด อีกนิด โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้รูปตัวละครผมมาแล้ว เห็นไหมครับ แค่นี้แล้วก็จะได้ภาพตัวละครของเรามาที่ดูสวยงาม มั้ง อาจจะสวยงามนะสำหรับผม <laughs> สำหรับน้องๆอาจจะไม่สวยงามผม เป็นไง ง่ายไหมครับผม ง่ายแค่นี้เดียว แล้วก็สามารถทำได้นะ ส่วนในของสีน้ำเงิน มันก็เหมือนกันครับผม ผมจะให้มาเหมือนกันเลย สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน นี่สีน้ำเงินนะผม นี่ สีน้ำเงินก็มาเหมือนกันครับผม มาแค่นี้เหมือนกันทุกอย่าง ปืนเราถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ปืนนี้ เราก็สามารถ delete ออกไปแล้วก็ลากปืนของเรามาใส่แทนได้เลยนะผม ส่วนชื่อปืนถ้าเกิดผิดอยู่เราก็สามารถแก้ไขได้ทันทีนะผม ชื่อตัวละครแก้ไขได้ แก้ไขได้ทุกอย่างนะผม ก็เป็นไงวิธีนี้ง่ายไหม ส่วนอันนี้จะเป็นภาพตัวละครนะผม ซึ่งถ้าน้องๆต้องการปรับสีตัวละครก็สามารถปรับได้เหมือนเดิม แล้วก็หาโทนไป โทนที่เราต้องการ ตืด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 ว้าย อันนี้เข้มไปออดมานิดนึงอาร์ตหล่อๆเอ้ย เข้มๆหน่อย คมๆหน่อย เออ แบบนี้ก็ได้ แค่นี้ผมเราก็จะได้ภาพตัวละครในแบบของเรา ชื่อของเรา ปืนของเรา มีดของเรา สไอสถิติของเราทุกอย่างของเราหมดแล้วครับผม ซึ่งเราไม่ต้องไปจ้างใครทำ เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง ฝึกด้วยตนเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดน้องๆไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้ย้อนกลับไปนั่งดูนะที่พี่ทำนะ เพราะว่า สามารถทุกคนสามารถทำได้ภายในไม่ถึงสิบนาทีครับผมถ้าเกิดทำตามผมนะไม่ถึงสิบนาทีทำเป็นแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่ต้องสร้างอะไรมันง่ายนิดเดียวว่าผมทำให้หมดทุกอย่างแล้วอะเราแค่ทำตามที่พี่สอนอย่างเดียวเลย ก็สามารถได้ตัวละครหรือว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนชอบที่จะเอาไปรับจ้างก็ได้นะจะเอาไปรับจ้างทำให้คนอื่นต่อไปก็ได้นะผมไม่งกครับผมตัวนี้ซึ่งถ้าเกิดมันทำให้น้องๆมีรายได้ขึ้นมาก็เอาไปใช้ได้เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดบางคนบอกว่าจะเอาไปแจกต่อก็เอาไปแจกต่อได้ครับผมไม่ว่าครับแต่อย่างน้อยก็ขอเครดิตไว้ผมนิดนึงนะอ่ะนี่ผมใส่เครดิตไว้นิดนึงนะอันนี้ก็อย่าลบทิ้งเลยเพราะว่าถ้าเกิดลบทิ้งผมไม่เอาไม่อัพให้แล้วนะ ล้อเล่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นชื่อผมแป๊บนึง ชื่อ Insurgent นะผมแคนผม ซึ่งถ้าเกิดน้องๆบอกว่าไม่ชอบฟอนต์นะผมฟอนต์เนี่ยมันจะมีตามเครื่องนะซึ่งถ้าเกิดน้องๆไม่มีฟอนต์นี้อยู่มันจะเด้งเป็นฟอนต์ปกตินะซึ่งปกติพี่จะใช้เป็นฟอนต์ พี เอส แอล เค ตัวนี้นะผมอ่านี่ปกติพี่ใช้ฟอนต์ตัวนี้พี่ชอบมาก ว้ายใหญ่ไป ว้ายยังใหญ่อยู่ เจ็ดสิบ อืมได้อยู่เจ็ดสิบห้าแล้วกัน โอเค หนึ่งขอปรับอีกขอปรับขอปรับ โอเคเราเลือกสีแป๊บ ซึ่งพี่จะเลือกสีอันนี้ ไม่สวยไม่สวย เอาเปลี่ยนเปลี่ยน อ่ะสมมติเอา Insurgent สีแดงอ่าสมมติเอา Insurgent สีแดงนะจะอยู่ประมาณนี้ไม่สวยอีก หนึ่งดูก่อน อ่ะสมมติผมเอาผมจะเอาเป็นสีนี้ อ่าแล้วก็ตัวละครผมก็ชื่อ TONKLA ต้องการเปลี่ยนฟอนต์อีกต้องการใช้ฟอนต์เหมือนกับข้างบนใช่ไหมก็เลื่อนหาฟอนต์เราที่เราต้องการนะผมเปลี่ยนได้ทุกอย่างครับ ฟอนต์ที่เราต้องการอยู่ในระหว่างนี้เลย ขนาดเมื่อกี้แปดสิบห้าเออเจ็ดสิบห้า โอเค ต้องการให้เป็นสีเดียวกับด้านบนก็ทำได้เหมือนเดิม ซึ่งถ้าเกิดน้องๆถามว่าด้านข้างๆเนี่ยพี่ก้าวมาจากไหนน้องๆให้พิมพ์พิมพ์ลงไปแล้วผมว่าสไตล์เนี่ยอ่าก็พิมพ์เข้าไปเลยมันจะมีอยู่ Photoshop นะจะมีให้โหลดอยู่ ก็เลือกโหลดตามแบบที่เราชอบที่เราต้องการได้เลยนะผม อ่ะโอเคสมมติผมต้องการแบบนี้อันนี้คือแบบสไตล์ผมแบบนี้ เนี่ยแค่นี้เราก็จะเสร็จแค่นี้เสร็จก็วิธีการเซฟนะผมผมแนะนำให้เซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะผมอ่าเราก็เซฟเป็น พี เอ็น จี ซึ่งมันจะได้คุณภาพที่สูงกว่านิดนึง อ่าโอเค ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเสร็จแล้วแค่นี้ เซฟไปนะครับแค่นี้เราจะได้ภาพตัวละคร มาใช้ในการ แนะนำตัวเองได้เลยครับผมอ่าอันนี้ผมจะโพสให้น้องๆดูเป็นตัวอย่างเลย แป๊บนะครับแป๊บนึงนะครับ ว่าอ๋อนี่ไง นี่เลย ตัวอย่าง อ่านะครับผม งั้นก็ทีนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรที่สงสัยแล้วนะ ว่าผมทำให้หมดทุกอย่างแล้ว ส่วนน้องๆถามว่าถ้าเกิดเคลื่อนย้ายของอะไรได้ไหมเคลื่อนย้ายทุกอย่างครับผมปืนเนี่ยจะลากไปไหนก็ได้แล้วแต่น้องๆเลย แต่น้องๆจะเอาให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะ กด Ctrl T ก็กด Shift ไว้ก็ลากครับผม อ่ะแค่นี้ผมมันก็จะ ขึ้นมาใหญ่ขึ้นแต่ความชัดมันก็จะลดน้อยลงไปนะผม ใช่ไหม โอเคครับผมงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไปละไปจริงๆแล้วรอบนี้ <laughs> โอเค ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็อย่าลืม inbox เข้ามาได้ทางเพจ Facebook นะผม หรือว่าจะ ทางเพจส่วนตัวแต่เพจส่วนตัวผมไม่ค่อยตอบนะ แนะนำให้เป็น Fanpage ดีกว่าครับผมเพราะว่าผมจะตอบเร็วกว่า โอเค งั้นวันนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม